ผลโหวตจากแฟนมวย แฟนมวยเทคะแนนให้ตะวันฉาย เปอร์เซ็นต์ชนะโจณัฐวุฒิอย่างราบคาบ สำหรับศึก ONE หนึ่งหกเจ็ด ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าครับ ตรงกับวันที่ แปด มิถุนายน ตะวันฉายป้องกันแชมป์มวยไทยกับทางด้านโจณัฐวุฒิซึ่งในศึกนี้เองครับก็เปรียบเสมือนการล้างตาของพี่โจณัฐวุฒิครับสำหรับไฟต์ก่อนครับในเรื่องของการเจอในกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งทางด้านพี่โจเองมีเวลาเตรียมตัวเพียง สาม วันครับเพื่อบินมารับงานแทนจากซุปเปอร์บอนที่ถอนชกไปในการเจอกันกับตะวันฉายในครั้งนั้นครับและผลออกมาครับตะวันฉายก็เป็นฝ่ายชนะไปในกติกาคิกบ็อกซิ่งซึ่งหลายฝ่ายครับก็มองว่ายังค้างยังคาใจครับสำหรับคู่นี้จึงต้องจัดการรีแมตช์ให้ดูหน่อยครับและซึ่งในศึกครั้งนี้ครับไม่ได้เป็นการรีแมตช์แบบธรรมดาครับแต่เป็นการย้ายกติกามาเป็นกติกามวยไทยของตะวันฉายที่เป็นเจ้ามวยไทยและก็เป็นแชมป์โลกณตอนนี้ครับและซึ่งนี่ครับเป็นโอกาสสำหรับโจณัฐวุฒิถือว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับสำหรับเจ้าตัวเองในความฝันครั้งหนึ่งก็อยากจะได้ชิงเข็มขัดแบบนี้แหละครับและครั้งนี้เองทางด้านพี่โจก็มีโอกาสได้ขึ้นชิงครับหลังจากที่มีรายการออกไปครับแฟนมวยหลายฝ่ายเองครับก็ถือว่าให้ความสนใจอย่างยิ่งสำหรับคู่นี้ในการรีแมตช์ครับก็ถือว่าเป็นอีกคู่มวยครับที่แฟนมวยอยากชมเป็นอย่างมากครับและล่าสุดทาง ONE Championship ครับได้เปิดผลโหวต ไอ จี ครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะตะวันฉายหรือโจณัฐวุฒิครับซึ่งแฟนมวยครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการโหวตให้กับทางด้านตะวันฉายแชมป์โลกมวยไทยณปัจจุบันครับถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยครับโอกาสที่จะชนะโจณัฐวุฒิซึ่งแฟนมวยอีกส่วนครับก็โหวตให้กับโจณัฐวุฒิเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้ครับก็ถือว่าเป็นคะแนนที่อิงการโหวตจาก ไอ จี ครับเรียกได้ว่าห่างกันสุดๆเลยครับมองว่าทางด้านโจณัฐวุฒินั้นถ้าเปรียบจากคะแนนโหวตแล้วก็แพ้ตะวันฉายอย่างราบคาบแหละครับและนี่ครับก็ถือว่าเป็นสถิติในการโหวตเล่นๆเท่านั้นครับสำหรับ ONE Championship ทำขึ้นใน ไอ จี ครับซึ่งของจริงมันอยู่บนเวทีครับคงไม่มีใครด้อยไปกว่าใครแล้วสำหรับทั้งคู่เคยเจอกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งและไฟต์นั้นเองครับตะวันฉายเองก็เกือบแย่ด้วยความดุดันของพี่โจครับแกเตรียมอาวุธมาทุกอย่างในการสกัดในการปิดตัวเร็วไม่ให้ตะวันฉายได้ออกอาวุธซ้ายดารายาวๆได้แบบถนัดครับและในไฟต์นี้ครับถือว่าสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าจะเจอกันในกติกามวยไทยครับถือว่าการออกอาวุธแบบสุดโหดและก็สุดมันทั้งคู่น่าจะเตรียมมาอย่างสุดๆเลยครับสำหรับโจณัฐวุฒิเองครับถึงแม้จะผลโหวตออกมาแบบนี้ครับเจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจอะไรครับเจ้าตัวก็มุ่งมั่นที่จะมาเจอกับทางด้านตะวันฉายอย่างเต็มร้อยครับก็คงต้องมารอดูบนเวทีแหละครับว่าไฟต์นี้จะเป็นอย่างไรครับจะเป็นไฟต์คล้ายๆกับเจอกับซุปเปอร์บอนหรือเปล่าครับสำหรับแผนของตะวันฉายซึ่งในไฟต์นี้ครับก็ถือว่าได้ชกในกติกาที่ตัวเองถนัดมากๆและตัวเองครับก็เป็นแชมป์โลกด้วยถือว่าเป็นทางของเขาเลยครับสำหรับตะวันฉายแต่ทางด้านโจณัฐวุฒิเองครับก็ถือว่าฟอร์มล่าสุดนั้นก็มีความดีเดือดพอสมควรครับต้องมารอดูไฟต์นี้ว่า สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะบดสดครับ วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ